พอมีโอกาสได้ไป มาแล้วได้เห็นมวลแล้วความรู้ความรู้สึก
ก็อยากให้ไปไปลุ้นดูใน ในซีรีส์
ไม่จะทำ
โอ้ย
คนเดียวงั้นไปที่ป๊อกเลยแล้วกันก็ได้ยังไงพี่ป๊อกพี่ป๊อกเลยครับ
ค่ะ ก็ เอ่ออย่างเรื่องนี้นะคะ บางทีอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ ซอมบี้กันทั่วไปหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วด้วย เรื่องราวความมีเป็นที่ที่มาของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน มันมันมันเกิดจากเรื่องของการส่งต่อความ คือเขาตั้งตั้งโจทย์มาว่าศรัทธาเนี่ยสามารถส่งต่อได้ทางสายเลือดหรือเปล่า
spoil สุดๆ
spoil สุดๆ ก็คือเท่านั้นแล้วอันนั้นน่ะคือเป็นมันมันเลยเป็นที่มาของ การ เกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆ แล้วก็การส่งต่อเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสนุกของซอมบี้แบบไทยๆเป็นไงพี่ป๊อกค่ะ
ซอมบี้เราหล่อมาก
เออ
การันตี
หล่อเยอะไหมคะ
โหเป็นกองทัพเลย ละลานตาไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะแต่งให้เขาดูไม่หล่อได้ยังไง
เออ
ต้องแบบว่ามอเตอร์ไซค์เลยเหรอครับ
มอเตอร์ไซ
ขับขับยังไงฮะเลย
ค์ ขับไม่คล่องเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเราก็ต้องไปซ้อมให้คล่องให้ได้อะค่ะ
มาพี่เวีย
ครับ
กับการเดินใจมาร่วมโปรเจกต์นี้พี่เวีย
ก็คล้ายๆอา suchao เลยครับคือผมว่ายังไม่เคยเห็นที่เขา
พี่เวียทำงานนี่ครับพี่
ไม่ไงครับไม่ไง ผมผมเสียงดัง
อ๋อ
โอเคโอเค
ก็คือมันมันมันรู้สึกว่า ตอนแรกเลยเราเรายังไม่เคย เห็น คนไทยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เลยเราได้ดูแต่แบบของต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเห็นกันว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะเป็นยังไง แล้วพอเราได้คุยกับทางทางกล้ากับทางเตอร์ซึ่งเป็นผู้กำกับผู้เขียนบทและผู้กำกับร่วมเนี่ย น่าสนใจครับ ผมผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องแบบซอมบี้ที่แบบที่ที่ที่แบบวิ่งหนีกันแล้วก็ มันมีหลายๆอย่างในเรื่องที่ที่มันมีความน่าสนใจมาก พูดมากไม่ได้
เส้น
เพราะเออ
เส้นเรื่องมันมีความซ้อนอะไรอยู่พี่เวีย
จริงๆมันก็ย่อยง่ายนะแต่แต่ผมรู้สึกว่าด้วยการเล่าพอมันเป็นซีรีส์มีหลายมีหลายตอนเนี่ยผมว่ามันก็จะมีวิธีการ ที่แบบว่าดึงคนให้แบบคอยติดตามไปเรื่อยๆแบบว่าเหมือนกับพอดูจบ อี พี หนึ่งแล้วเฮ้ย รวดเลยดีกว่า นะฮะก็คือมันแต่ว่าก็ก็อดอดนอนได้ไม่เป็นไรครับแค่แค่วันเดียวคืนเดียวก็ดูจนจบเลยแล้วผมคิดว่ามันมันไม่ได้แค่แบบว่าซีรีส์แบบวิ่งหนี มีเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อนของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมีสอดแทรกเข้าไปเรื่องของ เอ๊ะอ่ะ พูดมีให้มีให้ตามมีให้ตามมีให้ตามเยอะแล้วหลุดแล้วหลุด
ภาพภาพซอมบี้เวอร์ชันในไทยกับเวอร์ชันต่างประเทศมันแตกต่างกันเป็นไงสไตล์พี่เวีย
เฮ้ย ของเราผมว่านะไม่แพ้เลย
อ่า
ผมว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบสำคัญของ ซีรีส์เลยว่าแบบเราสามารถทำได้แบบเทียบเลย
อืม
นะนะฉายที่ร้อยเก้าสิบประเทศทั่วโลกนะ
อ่า
อยากให้คนได้เห็นนะงานซอมบี้ของเรา
มาเป็นน้องๆบ้าง
พี่
อ่ะ
พี่ซี
พี่ซีนี่ก่อนนะ
วิ่งเหนื่อยไหมครับ
นี่ไงครับ
เออ
ครับ
เออเด็กๆเรื่องวิ่งให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆละกัน
เอา
ทุกคนเลยเราวิ่ง
เราเอาฐานะ
เออ
เราวิ่งกันหมดเราวิ่งทุกที่
เออ
เราวิ่งที่โล่งเราวิ่งในตึกเราวิ่งบันไดเราวิ่ง ทุกที่เลยที่เราจะวิ่งได้ครับ
พูดเหมือนเหนื่อยอะ
ใน
เหมือน
ก็เหนื่อยอยู่ครับ
เออ ในเรื่องเรามีมีคนช่วยเป็นอยู่ใน part ไหนครับพี่ซีของนิว เออ
อยู่คณะนิเทศศาสตร์เราก็ต้องรักคนในคณะเรา
อ่า เออ
ใครมาทำร้ายคนคณะเรา
เออ
ไม่ได้ครับผมเราต้องแบบ protect แต่บางคนก็นิสัยไม่ดี
อ่า เออ
แต่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนนิสัยดีมาก
โอเคเรื่องราว
ในเรื่อง
โอเคเอ้า
ในชีวิตจริงเลยฮะ คำถามก็คิด ครับผมเราต้องรอติดตามเพราะว่าอย่างที่พี่เบียร์บอกความสัมพันธ์มันหลายอย่างมากหลายกลุ่มมากทุกคนต้องแบบว่าติดตามตัวละครแล้วก็ค่อยๆจำแต่ละตัวละครไปครับผมครับทุกคนแบบรู้จักตัวละครละมันจะยิ่งดูสนุกครับผม แล้วก็ติดตามดูกันว่าหนึ่งสองเฮ้ยเอาแล้วจะคุยละ คือมันต้องดูแบบต่อเนื่องมันจะสนุกมากและมันมาก ใช่
นุ่นนิวนุ่นนิวกับพี่เวียอยู่คณะเดียวกันไหม
มันอยู่
เอ๊ะพี่เวีย
ไอ้กับกับพี่ที่สี่
พี่ ซี
พี่เวียผมกับพี่เวีย
อยู่มหาลัยเดียวกันแต่อยู่คนละคณะ
พี่เวียก็
ผมอยู่คณะวิทยาศาสตร์
อ๋อ
เออ
แต่ว่าถ้าผมกับถ้าผมกับเฮียอยู่คณะเดียวกันครับแต่ว่าอยู่คนละรุ่น
การ อ่าเรามีหน้าที่อะไรครับ
ก็เราเราเป็นคณะนิเทศเราเน้นหน้าตาอย่างเดียวครับ
ปกป้องหรือวิ่งอย่างเดียว
สมองก็เป็นให้เป็นของคณะวิทย์ดีกว่า
อ่า
ใช่ส่วนของเราก็
เน้นวิ่ง
เน้น <laughs> เน้นวิ่งแล้วก็อะไรที่เราจะช่วยได้คือคณะนิเทศเขาก็จะมีบางสิ่งที่เขาทำได้เหมือนกันอย่างคณะวิทย์เขาก็จะอาจจะเรื่องความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ของเรา อย่างตัวนนท์อ่ะเป็นคนที่ชอบ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอซึ่งผมรู้สึกว่าการถ่ายเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันกับการที่จะ เอาไปวิเคราะห์หรืออะไรซอมบี้หรือเปล่า
อ่า
มันก็มีมันก็มี
เอาไม่มีส่วนเชื่อมโยงกันเกี่ยวโยง
มีจุดที่ ช่วยได้เหมือนกันใช่ครับ
มาสาวคุณสาวสวยค่ะเจนนิสค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เออสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือหลายคนคิดว่าเออซีรีส์ซอมบี้มันอาจจะเป็นโรคร้ายที่ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันใกล้กับเออโลกเรามากๆเลยมันใกล้เคียงมากเลย อย่างซีรีส์ซอมบี้เราเนี่ยถูกวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ จริงๆ อ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงค่ะ คือมันมีปรสิตชนิดหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเข้าไปควบคุมสมองคนได้ ซึ่งอันเนี้ยมันถูก research มาโดยนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับคนเขียนบท ก็อยากให้ติดตามค่ะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเข้มข้นว่าซีรีส์ซอมบี้ของไทยเนี่ยมันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเธอใช่อะไรใหม่ๆอะไรหลายคนอาจจะไม่ค่อยแบบเชื่อว่าเจนนิเจอร์เป็นเด็กวิทย์แล้วก็นักวิจัยสาวได้
อ้าว
ถึงเราจะดูไม่น่าเชื่อ
เออ
แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคนเขียนบทเนี่ยเขียนบทจากตัวละครตัวแสดงจริงๆเขาพบเจอเจนนิสมาแล้วเขาก็อันเนี้ยเด็กวิทย์เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่ ที่คนไม่เคยเห็น จริงๆเป็นคนซีเรียสจริงๆเป็นคน introvert แต่พวกแกไม่เคยเชื่อกันนะไอ้เพื่อนรัก
กล้า กล้าพูดนะ
Introvert เหรอเนี่ย
เชื่อกันหน่อยได้ไหม
ให้ให้ให้ทอมมี่ยืนยันให้ทอมมี่ยืนยันว่าว่าเป็นเรื่องจริง
ให้ทำให้ตรงนี้ ยืนยันหน่อยเออยืนยันหน่อยเชื่อไหม
จริงไหม
จริงๆแบบว่า introvert จ้า สุดๆคือแบบว่าดูดิ introvert แบบว่าพูดเป็นต่อยหอย คือ ถ้าจะบอกถึงเจนนี่จริงๆอ่ะคือ character ทุกคนเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็สามารถเข้าสังคมได้ดีอะไรเงี้ยแต่เขายืนยันผมจริงนะว่าเขาเป็นแบบทอมมี่ยังไม่เห็นแบบตอนเจนนี่เป็นเด็กเนิร์ดอยู่บ้านอะไรเงี้ยเจนนี่
แล้วเราเนิร์ดจริงไหม
ก็จริงๆเวลาเหมือนวิเคราะห์หรือว่าพูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นมีมุมเนิร์ดเหมือนกันนะแต่ว่าข้อมูลที่มันลึกซึ้งจริงๆ
อ่า
เชื่อไหมเงียบไปหมดเลย
เออ ไม่เชื่อกันหรอกคะทำไมเงียบกัน ค่ะ
โอเคฝากนิดนึงแล้วกันครับมีกลุ่มต่อไปรอคิว
ได้เลยค่ะฝากเลยค่ะใครเออใครดี
พี่ป๊อกก็ได้ครับพี่ป๊อก
พี่เบียร์ดีกว่าพี่เบียร์
ป๊อกป๊อก
พี่เพียกับพี่เวีย
ดีกว่า
พี่ป๊อก
ให้บอกพี่เวีย
เหรอ
ใช่
อ่ะก็
นอกจากไรเดอร์แล้วมีอะไร
นอกจากไรเดอร์แล้วจริงๆแล้วก็คือ
เออ
ไม่ได้อยากให้ลุ้นมากเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนจะได้เจอกันแล้ว
อ่า
ก็อยากฝากซีรีส์ดีๆหนึ่งซีรีส์นะคะซึ่งพี่บอกเชื่อว่ามันจะเป็นผลงานที่ ภาคภูมิใจได้ของคนไทยเลยล่ะค่ะว่า ซอมบี้เราไม่แพ้ชาติไหนจริงๆแล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เบียร์นิดนึง